การที่เราโดนแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยแล้วเราเอายาสีฟันทามันรักษาได้จริงเหรอน้ำมันนำไฟฟ้าจริงๆเหรอวะแล้วเขาว่ากันว่าหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเราก็ได้ยินอย่างนั้นนะแล้วการที่เรานอนดึกเนี่ยมันทำให้สิวขึ้นจริงๆหรือเปล่าก็มาหาความจริงกันอะไร Google อีกแล้วครับท่าน <laughs> กลับมาอีกแล้วกับช่องคนเหงา Aricano ผมเจม Aricano ครับ <laughs> ฮิ เฮ้ยวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับรายการจริงเหรอรายการที่ค้นหาความรู้ที่คุณรู้อยู่แล้วแต่มันจะใช่อย่างที่คุณรู้หรือเปล่า <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเออมันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปไงเออกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะ <laughs> ไปชักช้าลีลาไปกันเลยเรื่องแรก เรื่องแรกเขาว่ากันว่าเวลาเราโดนแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกอะเออให้เอายาสีฟันทา ยาสีฟันมันเอาไว้แปรงฟันแล้วมันเอาจะมาทาได้ยังไงวะ <laughs> คนเรานี่ก็แปลกนะเห็นอะไรเย็นๆก็เอามาทาหมดเออก็ข้างหลอดมันก็ไม่ได้เขียนไว้นะว่าช่วยในการบรรเทาอาการแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกอะ <laughs> มันก็ไม่ได้เขียนนะมันแค่แบบมีสารบัวลงบัวลายช่วยการเคลือบฟันฟันขาวฟันสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่มีหรอกนะ <laughs> มันช่วยในการบรรเทาอาการแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก <laughs> เฮ้ยคือ search ให้แน่ใจแน่จริงไปเลย Google ยาสีฟันรักษาแผลไฟไหม้ได้จริงเหรอ search เลยอ่าเว็บเจ้าแบบเก้าประจำของเราอยู่แล้วครับผมเว็บสนุกนะฮะขอบคุณอีกครั้งนะครับผมยาสีฟันรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้จริงเหรอเออใครที่เคยเอายาสีฟันทาลงแผลแสบร้อนจากไฟไหม้น้ำร้อนลวกเพราะว่าคิดว่าจะช่วยรักษาแผลให้หายได้ไวยิ่งขึ้นขอให้เปลี่ยนความคิดใหม่เพราะเสี่ยงแผลติดเชื้ออและล้างออกได้ยากวิธีที่ดีที่สุดในการปฐมพยาบาลแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกคือการล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือล้างแผลเออมันไม่ได้ช่วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชัยอังสพัฒน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยระบุว่ายาสีฟันที่มีฤทธิ์เย็นๆจากส่วนผสมเช่นเมนทอสและอื่นๆเพียงแค่ช่วยให้รู้สึกเย็นๆเออที่แผลเท่านั้นไม่ได้ช่วยในการรักษาแผลที่เกิดจากไฟไหม้และน้ำร้อนลวกแต่อย่างใดเออนำซ้ำการทายาสีฟันลงไปบนแผลนอกจากจะไม่ได้ช่วยให้แผลหายไวแล้วยังเสี่ยงต่อแผลติดเชื้ออีกเออโอ้มีแต่ความเสี่ยงอ่ะแล้วก็มาดูว่าวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเวลาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกคืออะไรอ่ะหนึ่งล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลืออ่ะฮะห้ามถูหรือแกะแผลเพราะจะทำให้ผิวหนังถูกทำลายและอาจติดเชื้อได้เออแผลที่ตื้นมากและมีขนาดเล็กอาจใช้ยารักษาแผลไฟไหม้ที่ได้มาตรฐานทาได้อ๋อฮะหากปวดแผลมากสามารถกินยาพาราเซตามอลเพื่อลดอาการปวดได้อ่ะฮะหากแผลผุพองหลีกเลี่ยงการเจาะแผลเพื่อเอาน้ำออกอ้าวทำไมอ่ะเพราะอาจเสี่ยงติดเชื้อได้อ๋อไม่ต้องเจาะน้ำออกเหรอเออเพิ่งรู้เนี่ยเพราะปกติแผลไฟไหม้ใช่ไหมก็ต้องเจาะน้ำออกอ่ะเออไม่ต้องเจาะน้ำออกเว้ยเออเออเออแผลที่มีขนาดใหญ่หลังจากน้ำด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือแล้วควรเช็ดให้แห้งคลุมผ้าพันแผลผ้าสะอาดให้แห้งและรีบพบแพทย์โอ้โหหากโดนอวัยวะสำคัญเช่นใบหน้าดวงตาหูหรือข้อพับต่างๆควรพบแพทย์ทันทีอ๋อมารักษายากไงสามารถใช้ว่านหางจระเข้ได้เพราะช่วยรักษาแผลให้ชุ่มชื้นลดอาการปวดแสบของแผลได้แต่ต้องระมัดระวังในการนำมาใช้เพราะอาจจะทำให้แผลติดเชื้อได้เช่นกันอ๋อ แต่ต้องใช้หลังจากการล้างแผลให้สะอาดแล้วเท่านั้นเออเนี่ยการรักษาแผลไฟไหม้ที่ถูกต้องไม่ต้องเอายาสีฟันมาทาเอาทายาสีฟันทำไมเอาเอามาแปรงฟันดีกว่ายาสีฟัน <laughs> สรุปแล้วก็มันไม่ได้ช่วยไงยาสีฟันเออเพราะว่าอะไรจากง่ายๆเลยอ่ะก็คือไอ้ข้างกล่องมันไม่ได้เขียนว่าช่วยบรรเทาอาการแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเออช่วยรักษารักษามันก็ไม่ได้เขียนไว้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่จริงมันเอาไปแปรงฟันดีแล้วใช้ของให้ถูกหลักมันละกันเออมันใช้ทำอะไรก็ใช้อย่างนั้นอย่าไปใช้ข้ามอันนี้มันมันไม่ดี <laughs> เฮ้ยเรื่องต่อไปดีป่ะ เรื่องต่อไปเขาว่ากันว่าน้ำมันนำไฟฟ้าเว้ยเออแต่มันก็จริงนะเพราะว่าเห็นข่าวใช่ไหมคนอาบน้ำร้อนอ่ะไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะแล้วโดนไฟดูดแต่มันจะใช่อย่างนั้นหรือเปล่าไงเพราะว่าน้ำมันก็มีอะไรผสมอยู่ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ใช่น้ำใสๆอ่ะก็มาหาดูใน Google เลยดีป่ะว่ามันเป็นยังไงกันแน่ไป search เลย Google น้ำนำไฟฟ้าจริงเหรอ search เลยก็ขอบคุณจากเว็บ SciMath ด้วยนะครับคลังความรู้นั่นไงอย่างที่เขาบอกเลยว่ามันคลังความรู้เออซึ่งมันเยอะมากเลยเว้ยแต่ผมขออ่านสรุปสรุปให้แล้วกันนะเอออ๋อเท่าที่ผมอ่านมานะสรุปแล้วคือน้ำอ่ะน้ำนะมันไม่ได้นำไฟฟ้าเว้ยเออน้ำแบบน้ำบริสุทธิ์อะที่มันไม่มีอะไรผสมอะมันไม่นำไฟฟ้าเว้ยแต่อันที่มันนำไฟฟ้าจริงๆก็คือแบบแร่ธาตุในน้ำเออมันก็มีในน้ำก็มีแร่ธาตุผสมใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละแร่ธาตุอันนั้นแหละมันนำไฟฟ้าแต่ถ้าเอาน้ำบริสุทธิ์จริงๆอะมันจะไม่นำไฟฟ้าเอออ่ะนี่สภาพการนำไฟฟ้าของน้ำตามปกติแล้วน้ำบริสุทธิ์ไม่มีการเหนี่ยวนำไฟฟ้าอ่ะฮะและนำไฟฟ้าของน้ำแสดงถึงการเจือปนของสารละลายในน้ำเห็นไหมชัดเจนเนี่ยที่เขาบอกเลยเห็นไหมเออก็เลยแหละสรุปแล้วก็ที่ผมอ่านสรุปสรุปแล้วก็คือน้ำมันไม่ได้นำไฟฟ้าจริงๆหรอกเออน้ำนะน้ำแบบน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่มีสารเจือปนน้ำบริสุทธิ์อ่ะมันไม่นำไฟฟ้าเออนั่นแหละครับไปเรื่องต่อไปกันดีกว่า เรื่องต่อไปเขาว่ากันว่าหนึ่งวันมันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเว้ยเออพอเรียนมามันก็จะงั้นไงเออหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงเออแล้วมันจริงๆหรือเปล่าหนึ่งวันอ่ะผมว่านะมันก็คงไม่เป๊ะแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเป๊ะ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 หรอกเพราะมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าโลกอ่ะหนึ่งวันมันคือโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช่ไหมมันก็คงไม่หมุนแบบสม่ำเสมอเสมอไปเสมอมามั้งเออเพื่อให้แน่จริงแน่ใจ search เลย Google หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงจริงเหรอ search เลย เว็บสนุกอีกแล้วขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงจริงหรือไม่เออตามที่เราเข้าใจกันว่าหนึ่งวันคือเวลาที่โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบอ่ะฮะตามความเข้าใจคือยี่สิบสี่ชั่วโมงและการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทรต่างๆก็ก่อให้เกิดแรงเสียดทานอ่ะฮะกับขั้วโลกที่รองรับเป็นผลให้โลกหมุนช้าลงวันละหนึ่งส่วนยี่สิบสามล้านวินาทีโอ้และจากการศึกษาปะการังโบราณก็พบความแตกต่างของเวลาเมื่อสี่ร้อยล้านปีก่อนหนึ่งวันมีเพียงยี่สิบสองชั่วโมงเท่านั้นเออแม้กระทั่งปัจจุบันโลกใช้เวลาหมุนรอบตัวเองจริงๆแล้วเพียงแค่ยี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบหกนาทีกับอีกสี่วิเออดังนั้นถึงต้องใช้เวลาอีกประมาณสิบห้าล้านปีจึงจะทำให้หนึ่งวันนั้นมียี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างแท้จริง อมันไม่ได้มียี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้เออเออมันก็คือยี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบหกนาทีกับอีกสี่วิอ๋อ เขาคงทำเผื่อไงทำเผื่อเออ ก็มันแบบให้มันแบบจำง่ายแค่นั้นแหละผมว่านะเออเออเออสรุปแล้วหนึ่งวันมันไม่ได้มียี่สิบสี่ชั่วโมงเว้ยมันมีแค่ยี่สิบสามชั่วโมงอีกห้าสิบหกนาทีสี่วิเออที่เขาปรับไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าผมว่านะมันให้มันแบบเรียกง่ายๆไงใช่ไหมล่ะเออมันจะจำง่ายๆว่าหนึ่งวันมันมียี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วใครจะมาจำว่าหนึ่งวันมันมียี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบหกนาทีอีกสี่วิใช่ไหมเออ <laughs> ก็นั่นแหละครับเออไปเรื่องสุดท้ายท้ายสุด <laughs> เรื่องสุดท้ายท้ายสุดเขาว่ากันว่านอนดึกๆเนี่ยแล้วมันทำให้สิวมันขึ้นเว้ยผมว่านะมันเป็นเรื่องจริงเลยเว้ยนอนดึกถ้าทำให้สิวขึ้นอ่ะเพราะเราพักผ่อนไม่เพียงพอไงเออมันทำให้แบบร่างกายมันก็แบบปุ๊กจุกกุ๊กอ่ะเออคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ผมว่าอันนี้มันน่าจะจริงแหละเพราะว่าเวลาที่ผมนอนได้พอใช่ไหมสิวขึ้นทุกทีเออแล้วก็ไม่ได้มาแค่สิวนะร้อนในก็ตามมาด้วยอ่ะ <laughs> ทั้งสิวทั้งร้อนในมึงเอ้ยก็ทรมานอ่ะ <laughs> ไป search เลย Google นอนดึกทำให้สิวขึ้นจริงเหรอ search เลยอ่าขอบคุณจากเว็บหมาน้อยด้วยนะครับโอ้โหชื่อเว็บอย่างน่ารักเลย <laughs> สีชมพูมุ้งมิ้งเชียร์นอนดึกสิวขึ้นจริงเหรอเออเฮ้ยแกทำไมนอนดึกจังนอนดึกมากๆสิวขึ้นนะนอนในวัยจะทำให้หน้าใสหมาน้อยเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยินประโยคเหล่านี้และแน่นอนว่าต้องเกิดคำถามว่ามันจริงเหรอเออใช่จริงเหรอแล้วนอนดึกคือการนอนกี่โมงเออนอนดึกนอนนอนกี่โมงอะหรือควรนอนกี่ชั่วโมงถึงจะพอหมาน้อยเลยจะมาพูดเรื่องนี้ให้ทุกคนหายสงสัยกันค่ะไปค่ะนอนดึกแล้วสิวขึ้นจริงๆแล้วไม่ใช่กับทุกคนที่จะเกิดปัญหานี้อ๋อเพราะบางคนดูแลตัวเองดีก็สิวขึ้นในขณะที่บางคนนอนดึกไม่ดูแลตัวเองแต่สิวดันไม่ขึ้นเออใช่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 ถือว่าโชคดีมากสำหรับคนที่มีผิวที่ดีโดยตามหลักแล้วช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองร่างกายเราจะซ่อมแซมและเจริญเติบโตระหว่างนอนหลับในช่วงนั้นอ๋อและถ้าเราไม่นอนในช่วงนั้นร่างกายก็จะไม่ได้รับการซ่อมแซมตัวเองและนอกจากนั้นจะทำให้เครียดจากการนอนไม่ตรงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองและเจริญเติบโตอ๋อและถ้าไม่ได้ซ่อมแซมร่างกายแล้วสิ่งสกปรกตามหน้าก็จะเข้าไปเลยอยู่ในรูขุมขนได้ง่ายขึ้นอ๋อและจะทำให้สิวเกิดขึ้นนั่นเองอืมอืมอืมเพราะเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นฮอร์โมนเพศในร่างกายจะมีระดับสูงซึ่งมีผลกระตุ้นต่อมไขมันให้ทำงานมากขึ้นผลิตไขมันออกมามากขึ้นส่งเสริมให้เกิดการอุดตันได้ง่ายหากร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอและบวกกับการเครียดอดนอนอีกยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของสิวมากขึ้นการพักผ่อนนอนหลับควรนอนให้ครบเจ็ดชั่วโมงหรือประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงโอ้โหผมนอนได้พอเลยเนี่ย <laughs> ถึงช่วงนี้จะมีข่าวให้น่าติดตามทั้งข่าวดาราซีรีส์ blah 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 ไหนจะต้องคอยส่องเว็บไซต์รีวิวเครื่องสำอางและอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆอีกแต่หมาน้อยแนะนำให้เขานอนตอน สามถึงสี่ ทุ่มหรือไม่ควรเกิน ห้า ทุ่มเท่านี้ก็ทำให้ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดสิวอีกทั้งยังได้สุขภาพที่ดีตื่นมาสดใสไม่เพลียระหว่างอีกวันอีกด้วยค่ะเอออ๋อสรุปแล้วก็มันก็สิวขึ้นเออเออก็รู้อยู่แล้วแหละว่านอนดึกทำให้สิวขึ้นแต่มันสิวขึ้นเพราะอะไรเราก็ได้รู้แล้วครับ ก็คือเรานอนดึกใช่ไหมแล้วรูขุมขนอ่ะมันจะกว้างแล้วทำให้แบบไอ้เชื้อโรคอ่ะที่อยู่ตามหน้าตามอากาศเนี่ยมันก็เข้าไปอุดตันแล้วบวกกับไขมันอีกเออต่อมไขมันอีกมันก็อุดตันไปใหญ่อะเออมันให้เกิดสิวอ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองอย่างนี้เองแล้วก็บวกการดูแลตัวเองด้วยแหละอืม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 โอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะเออโอ้โหพูดมากเหมือนขี้ฟัน <laughs> คุณดูจบแสดงว่าคุณเหงาใช่ไหมผมว่าเหงากันเลยไปทำคลิปเนี่ยฮิฮิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับเออได้มีกำลังใจไงอือหือเจอใหม่คลิปหน้าว่าจะมาทำอะไร น่าจะเล่นเกมละมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้เออคอยติดตามแล้วกันพฤหัสหน้าเออ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮิฮิ เมื่อยปากมาแล้ว